คปภ.สั่งบริษัทห้ามยกเลิกประกันภัยโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบครับ ปัญหาการจ่ายเคลมประกันโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบที่เริ่มโครงการมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีบริษัทประกันภัยเข้าร่วมโครงการ สิบหก บริษัท ปัจจุบันมีบริษัทประสบปัญหาถูกเพิกถอนใบอนุญาต หนึ่ง บริษัท คือบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัด ซึ่งขณะนี้อยู่ในการกำกับดูแลของกองทุนประกันวินาศภัยอยู่นะครับส่วนอีก สิบห้า บริษัทที่เหลือข้อมูลณวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประกันภัยโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบประมาณ สิบ ล้านกรมธรรม์ในจำนวนนี้นะครับ มีผู้ทำประกันแบบเจอจ่ายจบประมาณ สาม ล้านกรมธรรม์ที่ติดโควิด สิบเก้า จ่ายยอดเคลมประกันเป็นเงินไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ทำให้บริษัทประกันที่เข้าร่วมโครงการเจอจ่ายจบที่เหลือบางบริษัทขาดสภาพคล่อง ดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.บอกว่าจากการขาดสภาพคล่องดังกล่าวทำให้บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งได้ออกหนังสือเวียนถึงผู้ทำประกันแจ้งยกเลิกประกันภัยโควิด สิบเก้า ให้ลูกค้าเลือกการทำประกันภัยแบบอื่นภายในเวลา เจ็ด วัน มิฉะนั้นบริษัทจะปรับเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติ เลขาธิการคปภ.บอกว่าผิดกฎระเบียบบริษัทประกันภัยไม่สามารถจะทำได้ ลูกค้าต้องเลือกรูปแบบการประกันภัยแบบสมัครใจด้วยตนเองจะปรับโดยอัตโนมัติไม่ได้ครับ
คือทางเลือกเนี่ยผมผมเรียนว่าทางเลือกก็คือทางเลือกเพราะผู้เอาประกันภัยถ้าผู้เอาประกันภัยเห็นว่า ไม่โดนใจผู้เอาประกันภัยก็ไม่จำเป็นต้องเลือกแต่ถ้าเกิดเขาไปบอกว่าเขาบังคับอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมถูกไหมฮะแต่ขณะนี้เท่าที่ดูเนี่ย เขาให้เป็นสิทธิ์
ช่วงถามแรงตอบแรง ถามแล้วบริษัทประกันภัยโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบหากขาดสภาพคล่องทางการเงินแล้วจะให้ทำอย่างไรครับ ฟังเลขาธิการคปภ.ชี้แนะแนวทางครับ
ถ้าขณะนี้เขาประเมินแล้วเนี่ยเขาเขาคิดว่าจะเขาจะมีปัญหาเรื่องเรื่องสภาพคล่องหรือว่า ต้องการที่จะผ่อนผันเนี่ยก็สามารถที่จะ ยื่นคำขอเข้ามาได้
ปัจจุบันมี สาม บริษัทที่เข้าร่วมโครงการ คือบริษัทสินมั่นคงประกันภัย บริษัทไทยประกันภัย และบริษัทเดอะวันประกันภัย คปภ.ห่วงใยผู้ทำประกันภัย และบริษัทประกันภัยทุกเสี้ยววินาทีช่วยเหลือทั้งประชาชนผู้เอาประกัน และบริษัทประกันภัยครับ
ก่อนจบก่อนจากเปิดประเทศแล้วไปเที่ยวเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีกันนะครับเกาะเล็กๆนั่งเรือจากท่าเรือเกาะลอยอำเภอศรีราชาข้ามมา สี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วครับมาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ศูนย์นี้เราก็มีภารกิจหลักคือ การ ฟื้นฟูทรัพยากร ทางทะเลให้กับเกาะสีชังนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราคือ เป็นแหล่งเรียนรู้ของ นักเรียนนักศึกษาหรือนักท่องเที่ยวทั่วไป อันสองศูนย์เรียนรู้ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติของเกาะสีชัง หรือจังหวัดชลบุรีนะครับ อันที่สามนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักของเราคือว่า เราจะเชิญชวนให้บริษัทโรงงานเข้ามาทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ ที่นี่
หนึ่ง ธนาคารขยายพันธุ์ปูม้า สอง ขยายพันธุ์ปะการังอ่อน สาม ขยายพันธุ์หอยหวาน สี่ ขยายพันธุ์ปลาบึก และ ห้า ขยายพันธุ์ฉลามกบครับ ทะเลไทยหัวใจของชาติ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านาย ปูนปูน